A 9ตำแหน่ง นะครับ1 2 3 4เขียนยังไงก็ได้เขียนเองนะครับ5 6 7 8 9 9ตำแหน่งสีแดง มันก็ ไม่13ไม่13ลบ1312ลบ1312เขียนเลยก็ได้แถว1หลักที่3แถว1หลักที่3แถวที่1หลักที่3นี่ลบ1312เอาลบ1 3 1 2ไปแล้ว ไม่อะไรอีก ไม่2 1ลบ1 1 2 4ลบ1 1 2 4แถว2หลัก1แถวที่2หลักที่1ลบ1 1 2 4ได้แล้วลบ1 1 2 4อ่านไหม เหลืออีกตัวหนึ่ง ไม่3 2 2 1ลบ1 0 2 1ลบ1 0แถว3หลักที่2แถว3หลักที่2ลบ1 1เอ้ย2 1ลบ1 0 2 2 1ลบ1 0โอเค จบหาอะไรเนี่ยหา det A หา det A เลือกแถว2แถว2ลบบวกลบลบบวกลบ ลบ แถว2นะ AD ลบ BC ลบ4ลบ2เป็นลบ6ลบแล้วก็บวก3 AD ลบ BC 8ลบ1เป็น7ลบ0ลบ6บวก21 15ตรงไหม ตรงไหม ตรง เช็คกับครูนะเผื่อเลขครูผิด หลอกคิดทันครูไหม ตั้งแต่สอนเราคราวที่แล้วครูไม่ได้อ่านเลยตั้งแต่สอนเราคราวที่แล้วย้อนกลับไปประมาณสัก2 ปีไม่ได้สอนเมตริกเลยแต่ครูจำได้เพราะแซวครูทำบ่อย ครูฝึกบ่อยแสดงมันคล่องมากนะครูคล่องมากเลยนะ กูคิดเร็วมากจริงๆเพราะมันเลขมันน้อยไงลูกแต่ถ้าเลขเยอะคูณไม่ได้เลขน้อยคูณได้อยู่ ทันไหมทันไหม อันนี้แถวสองมันเป็นลบบวกลบนะ แล้วแต่หนูทำนะหนูไปทำแบบเส้นทะแยงแต่ไม่ทันครูนะแต่ทะแยงไม่ทันครูชัวร์ร้านเปิด ไม่ทันครูอะนะครูไปไหนแล้วไม่รู้รับรอง ลบบวกลบคือลบและบวกแล้วก็ลบแต่ลบแล้วครูใส่ลบหนึ่งแล้วก็ตัดที่แถวสองนะตัดที่แถวสองนี่ ตัดแถวสองนี่หลักหนึ่ง มันก็จะเหลือ AD ลบ BC AD เป็นลบ4ลบ4ลบ2เป็นลบ6แล้วก็บวกแล้วก็3ตัดที่เลข3นี่ AD 8ลบ1เป็น7ทันไหมตรงกันไหมหนูทำแบบพวกหนูก็ได้แต่ขอเช็คคำตอบครูแต่ยังไงก็ตามถ้ารู้สึกแล้วว่าช้าไปฝึกใหม่ แค่หาเดทถ้าหนูต้องใช้ไอ้ขีดนั้นยาวๆและเสียเวลาไปฝึกใหม่ซะ แต่วิธีไม่ work แล้วล่ะ โอเคไหม โจทย์แค่นี้หนูยังต้องไปขีดเสียเวลาโอ้โหกว่าจะทำเดทเสร็จหนูตายเลยนะครับ นะ กับอีกอย่างหนึ่งเดทแบบขีดโรงเรียนสอนแบบไหนแบบขีดงี้ป่ะถ้าแบบขีดนะครับถ้ามันเป็นตัวแปรหนูจะหาเดทยากเพราะหนูต้องคูณตัวแปรหลายหลายบรรทัดเข้าใจไหมถ้าเป็นตัวแปรทั้งสองตัวตัวแปร a a กำลังสองนี่หนูตายเลยนะ แบบนั้นหนูตายเลยนะเพราะหนูต้องคูณมันหลายหลายรอบนะครับแต่มันก็ใกล้เคียงกันแหละแต่นี้ดูง่ายกว่าไม่รู้ความรู้สึกครูอ่ะข้อ8ก่อนนะคราวที่แล้วที่ครูสอนไปดู trig inverse นะ trig การหา inverse -1ทำไงเริ่มต้น a -1มันเท่ากับ1ส่วน det a adjoint a ใช่ไหม adjoint a ใช่ไหมหนูต้องไปหา det det หาเป็นแล้วแล้วไป adjoint คืออะไร adjoint co transpose ต้องไปหา co transpose ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นหนูต้องหาไมค์ก่อนหาไมค์ a หาไมค์ a เสร็จปุ๊บหาไมค์เสร็จมาทำ co นี่หนูต้องเติมบวกลบบวก co นี่คือการเติม หาไมค์เสร็จให้เติมบวกลบบวกเติมใส่ข้างหน้าตัวเลขนั่นน่ะบวกลบบวกแล้วก็ลบบวกลบแล้วก็บวกลบบวกเติมเข้าหน้าตัวเลขไปเลยมาทำ transpose มาทำ co transpose ก็คือ adjoint นั่นเอง adjoint เดี๋ยวเขียนนี้ก่อน adjoint คือ co transpose ทีนี้แต่ข้อนี้มันใช้หลักการที่มันคิดแต่ไม่ทำตรงๆนะมันไม่ได้ทำแต่โจทย์ให้ก่อน ไม a มันบอก ไม a 1 ลบ 1 2 3 1 ลบ 1 2 3 2 ลบ 4 5 1 3ข้อนี้ มันให้หา มันบอกว่าถ้าทำ a ลบ 1แล้ว มันจะกลายเป็น b I j 3คูณ3มันเขียนไว้แล้ว ให้หาแถวแรกบวกกันน่ะ b 1 1 b 1 2บวก b 1 3แปลว่า เอาแถวแรกอ่ะของ inverse อ่ะที่ได้แล้วอ่ะมาบวกกันตอบเลขอะไร เข้าใจ หนูต้องไปหา inverse ให้ได้ก่อน แล้วอันนี้มันอยู่แถวแรกของ inverse ใช่ไหม1 1 1 2 1 3ใช่ไหมแถวแรกของ inverse อ่ะ เอาแถวแรกบวกกันเป็นเลขอะไรมาถาม หนูจะหายังไง หา inverse ได้ไหม โค adjoint คุณครูทำ adjoint หา det ยังไงวะ หา det ได้ adjoint ได้ อ๋อ รู้จัก det adjoint ไหม รู้จัก det adjoint ไหม ไม่งั้นไม่ออกนะ โอ้โห เยอะโคตรเลยเนี่ย อ่ะเขียนให้ดู Det adjoint A det adjoint A ดูตัวนี้ดูนี้พิสูจน์อะไรให้ดูบางอย่างดูนะ A ลบ 1จากตัวนี้นะ เท่ากับ 1 ส่วน det A det A เขียนตามเลยนะ adjoint A เท่าคูณนี้ขึ้นไป คูณนี้ขึ้นไปเป็น det A หนูต้องพิสูจน์เป็นไงที่ครูบอกอะลบ 1เท่ากับ adjoint A ดูนะ ถ้าครู take det เข้าไปสองข้าง ฟังดีๆ take det สองข้างนะ take det เขียนปากกาแดงให้ดูช้าๆช้าๆตัวนี้ออกบ่อยมาก ตัวนี้เลยมาทั้งแผงเลย เอาไปทำได้หลายอย่าง take det เข้าไป take det เข้าไปสองข้างนี้ มันจะเกิด det อย่างนี้นะ det แล้วก็ det A วงเล็บนะครับ เดี๋ยว det A เขียนให้ดูวงเล็บ Det A A ลบ1เท่ากับ det adjoint ต่อไปหนูจะต้องจำตัวนี้ ต่อไปต้องจำนะครับ ต่อไปต้องจำไม่งั้นไม่ออก ไม่งั้นข้อนี้หนูจะหา det ไม่ได้ เข้าใจ ทีนี้ det คือตัวเลขจำอีก det คือตัวเลข det คือตัวเลขเอาเขียนไว้ตรงนี้ det นะครับ a เท่ากับตัวเลข สูตร adjoint สูตร det r เขาเดี๋ยวเวลาเขาถาม det 3กำลัง det 3a det 3a สมมุติมันเป็นมิติ3คูณ3นะครับเดี๋ยว det 4ดีกว่า det 4a เป็นมิติ3คูณ3ให้เอา4เด้งออกมา ยกกำลัง3โอเคไหม det a อันนี้เป็นสูตร det โอเคไหมโรงเรียนต้องสอนแหละ มันเขาสอนทุกคนแหละ basic เพราะฉะนั้น det ตัวนี้กระโดดมาได้ไหม เป็นตัวเลขกระโดดมานะ โอเค กระโดด det a มานะ เมทริกอันนี้เป็นเมทริกอะไรกำลัง3ใช่ไหมโอเคกำลัง3แล้วก็ det a ลบ1 det a ลบ1คือ1ส่วน det a ใช่ไหม det a ลบ1คือ1ส่วน det a ใช่ไหมเปิดดู ถ้าใครจำไม่ได้ det a ลบ1คือ1ส่วน det a อันนี้ครูรัดหน่อยนะ เพราะครูไม่รู้ว่าหนูเริ่มมายังไงไง แต่ครูเลยบอกว่าสิ่งที่หนูต้องจำอยู่ในกระดานครูนี่แหละ ทุกข้อ ถ้าอันไหนไม่รู้ไหน mark แรงๆแปลว่าจำพลาดแล้ว โอเคจำพลาดแน่นอน ครูรับประกัน ครูเร็วมาก เรื่องนี้ นะ ตัดไปลูก ชับชับกลายเป็น det a ทั้งหมดกำลัง2อ้าวได้แล้วนะ ต้องจำตัวสุดท้ายเนี่ย ถามว่าต้องพิสูจน์เป็นไหมเป็น ถ้าหนูพิสูจน์ไม่เป็นหนูจะติดอย่างอื่นต่อจำด้วยพิสูจน์เป็นด้วย ไปนั่งเขียนเล่นซะ ไปนั่งเขียนเล่นซะ โอเค หนู minor พาทำเลย minor หา co co ไป adjoint take det adjoint ได้ det กำลังสองถอด root มันจึงบอกว่าในข้อนี้ det a มากกว่าเท่ากับ0เห็นไหมถอดมามันจะได้สองตัวเป็นบวกกับลบ เข้าใจ ทันไหมนี่มันจะมาอยู่ตรงนี้ โอเค เริ่มเลย co เติมลบนะ ไปอย่างเร็วนะ ลบไปบวกลบบวกสิบวก ลบ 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 บวก adjoint คือ co transpose adjoint นะ adjoint A co transpose 1 1 2 ลบ3 2 4 5ลบ1 3ไปดู speed แล้วนะ det adjoint take det เข้าไป Det adjoint ครูเลือกแถวหนึ่ง แถวหนึ่งก็ได้ บวกลบบวกก็ได้นะครับ บวก1 AD ลบ BC แถวหนึ่ง AD ลบ BC 6 6บวก4เป็น10ลบ3 AD ลบ BC 3บวก2เป็น5บวก5 AD ลบ BC 4ลบ4เป็น0 Det adjoint เป็น10เท่าไหร่วะ15เป็น20 5เพราะฉะนั้น det adjoint ก็คือตัวนี้ ความรู้เพียบเลย det A กำลัง2เท่ากับ25เพราะฉะนั้น det A เท่ากับ บวก5กับลบ5แต่โจทย์บอกว่าเป็นบวกบวกกับลบเนี่ย โจทย์มันบอกบวกกับลบ บวกครับ ให้ตัดตัวลบทิ้ง นะ ตัดตัวลบทิ้งเสร็จปุ๊บ มันถามว่า นี่เขียนตัวแดงตอบให้กระดานมันน้อย มันทดจริงเลย แถวแรกก็คือเอา5นี่เอา5 1ส่วน5ยัดเข้าไปตรงนี้ ใช่ไหม เป็น inverse ใช่ไหม ก็คือ1ลบ3บวก5หาร5ทันไหม1ส่วน5ทีนี้เดี๋ยวหนูไม่ทันนะลบ3ส่วน5 5ส่วน5บวกกัน6ลบ1เป็น3ตอบ3ส่วน5ใช่ป่าวะ ตอบ3ส่วน5เป๊ะ6 6 6 3ส่วน5ทันไหม ไม่รู้ไปดูเอาทันต้องทันบังคับตัวเองให้ทัน บังคับตัวเองให้ทันว่าต้องรู้อะไรบ้างนี่ดูบอกหมดเลยนะบอกทุกเม็ด ว่าคิดอะไรบ้างเวลาครูทำจริงครูจะละตรงนี้ไปเพราะครูคล่องแล้วครูจำได้โอเค แต่อันนี้ครูคิดเร็วนะจากนี้มานี้ ทันไหมไปคิดให้ทันคิดนี่เร็วไหม เด็ดอะถ้าช้าหนูจะเจอทุกดอกอะ ถ้าเด็ดช้านะ ดูนะ นะครับ